เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟังดวงวันนี้ดวงรายวันประจำวันพุธที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณต้องรัดเข็มขัดให้แน่นๆเพราะอีกไม่นานบิลรายจ่ายของคุณจะมาเพียบเลยทีเดียวเรื่องของการงานช่วงนี้การงานของคุณโหดมากมีงานเข้ามาไหลมาเทมาคุณต้องทำงานหนักจนมือชาเลยก็ว่าได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่บางทีก็อาจจะเบื่อเบื่อกันบ้างแต่ก็ไม่ทิ้งกันอย่างแน่นอนส่วนคนโสดแม้ว่าจะมีความรักเข้ามาแต่ก็ยังไม่ใช่รักแท้ที่คุณตามหาสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงินช่วงนี้ไม่เดือดร้อนแต่มีปัญหาคือเก็บเงินไม่อยู่พอเงินเข้าปั๊บก็ออกปุ๊บเรื่องของการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จด้วยหยาดเหงื่อแรงกายเหงื่อไม่ออกงานก็ไม่สำเร็จเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่เหมือนคนรักจะเป็นทั้งเพื่อนและที่ปรึกษาให้กับคุณเสมอส่วนคนโสดแม้ว่าจะโสดก็มีความสุขดีสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงินหากคิดจะลงทุนควรต้องงดไปก่อนเพราะยังไม่ได้กำไรมากเรื่องของการงานขอแนะนำให้คุณเตรียมตัวให้ดีๆเพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงในไม่ช้าซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็จะนำพาเรื่องราวดีๆมาในชีวิตคุณเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรัก จะเป็นมากกว่าคู่รักเพราะคอยดูแลและคอยเคียงข้างกันตลอดทุกสถานการณ์ส่วนคนโสดมีคนพยายามเข้ามาใกล้ชิดเพื่อพิชิตใจของคุณสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองสักเท่าไหร่เพราะช่วงที่ผ่านมาการเงินของคุณดีมากเรื่องของการงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเพราะความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่แม้ว่าใจจะแวบคิดนอกลู่นอกทางไปบ้างแต่ในใจก็ยังไม่ทิ้งกันส่วนคนโสดมีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนดีที่จะพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินเริ่มคล่องตัวแล้วมีโอกาสที่จะรับทรัพย์แบบรัวๆเรื่องของการงานดวงกำลังจะมาฟ้ากำลังจะเปิดหากตอนนี้คุณทำงานใดอยู่งานนั้นก็จะมีโอกาสสำเร็จด้วยสองมือของตัวคุณเองเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่ถือว่าเป็นคู่รักที่ครองรักกันยืดยาวเพราะต่างคนต่างมีเหตุผลส่วนคนโสดมีโอกาสได้พบเจอกับคนดีๆที่นานๆโลกจะเหวี่ยงคนดีเข้ามาสักทีสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของคุณยังคงราบรื่นดีแต่มีแนวโน้มที่จะมีรายได้มากกว่า1ช่องทางเรื่องของการงานดวงของคุณดีมากแม้ว่าจะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่คุณต้องแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วขอให้คุณสู้ต่อไปอย่าท้อถอยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักเหมือนเป็นเพื่อนกันมากกว่าคู่รักส่วนคนโสดมีเกณฑ์ครองสัมปทานความโสดยาวนานสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน หากจะหวังเงินก้อนใหญ่อาจจะต้องใช้เวลาสักพักเรื่องของการงานแม้ว่าจะมีปัญหาเข้ามาทำให้คุณปวดหัวบ้างแต่ก็เป็นเพียงปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่บางทีก็มีเรื่องมากระทบจิตใจแต่ก็ไม่ทำให้คุณหวั่นไหวอย่างแน่นอนส่วนคนโสดมีโอกาสได้เริ่มรักครั้งใหม่แบบจริงจังสักทีดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ